ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะรู้ฤทธิ์กันหรือยัง
ธรรมดา
ไม่ธรรมดานี่แน่นี่แน่ ว้าฮ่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 า
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยแย่แล้วต้องหาใครมาช่วยแล้วล่ะเด็กๆช่วยพี่ปีเตอร์แพนด้วยเด็กๆช่วยพี่ปีเตอร์แพนด้วยครับ
อ่ะเร็ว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 ยกสูงสูงเร็ว
ยกขึ้นมือเลยแล้วเอาหุ่นยนต์ของเราไปจัดการกับเจ้ากัปตันฮุกกันเลย
เร็วเร็ว ไปจัดการเลยจัดการเร็ว
พวกเจ้าไม่มีทางชนะข้าได้หรอกว้าฮ่าฮ่าฮ่าว้า โอ้ย
การเนี่ยจัดการจัดการ
เจ็บเจ็บเจ็บเหลือเกินโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต่อไปนี้ข้าจะไม่รังแกเด็กๆอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยนั่นมันเจ้าจระเข้นี่ไม่ไม่ไม่
สูงสูงเลยลูก
เย้ เด็กๆเก่งมากเลยครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ากัปตันฮุกหายไปไหนไปดูกันเลย
กัปตันฮุกพลาดลื่นล้มตกลงไปในทะเล กลายเป็นอาหารอันโอชะของจระเข้
ยืนดีๆลูกยืนดีๆลูก จระเข้มาแล้ว
เย้เย้เย้ พวกเราฮาเฮดีใจ เย้เย้เย้ จนร้ายตกทะเล ปีเตอร์แพนเก่งกล้าเหลือใคร กัปตันฮุกจอมโจรร้ายยังแพ้พ่ายเย้เย้เย้
สนุกไหมคะ
เย้
สนุกไหมคะ
เย้
สนุกไหมคะ
พวกเราฮาเฮดีใจ เย้เย้เย้